มาดูเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับคนโสดเป็นอย่างไรนะ คนโสดในเดือนกรกฎาคมนี้เป็นห่วงช่วงที่ต้องเข้าใจหัวใจตัวเองมากที่สุดนะครับต้องปล่อยวางเรื่องอดีตนะเพราะว่าในตำแหน่งของ ปุตตะรักข้างในไพ่ขึ้นเป็นห้าดาบห้าดาบคือในเรื่องของการที่มันอยู่กับตัวเองนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรเยอะแยะมากมายนะมันเหมือนมีเรื่องฝังใจในตำแหน่งของปัตตานีไพ่ขึ้นสิบดาบมันมีเรื่องการถูกทรยศหักหลังในเรื่องของความรักและมันเป็นช่วงที่ต้องดูใจนะมันยังมีความอึดอัดใจไม่สบายใจอยู่และมันต้องศึกษาสร้างพลังงานจิตใจตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นซึ่งพลังงานรักครั้งใหม่เป็นพลังงานการที่มันเป็นเฝ้ารอคอยรักที่ดีๆเฝ้ารอคอยให้รักมันดีขึ้นแล้วเนี่ยชาวราศีตุลนะครับ เปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พบรักอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเข้าใจตัวเองให้เยอะๆนะครับถึงแม้ว่าพลังงานแห่งความรักมันไม่ได้แบบถึงขั้นจะมีโดยทันทีแต่เป็นช่วงที่คุณ ปล่อยวางเข้าใจตัวเองให้ได้มากที่สุดก็จะดีกว่าในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ความรักของคุณเนี่ยดีขึ้นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระอัศวินนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการดูแลจิตใจนะครับการเปิดใจรักดีๆรักใหม่ๆโอกาสใหม่ๆต่างๆนะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่องของการเปิดใจนะเปิดใจเพื่อรับพลังงานดีให้เกิดขึ้นทางจิตใจตัวคุณและเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการพบรักมันจะมีหรือดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมดีกว่านะไพ่ขึ้นเป็นบาร์เครื่องดื่มเออการสร้างความสบายใจไปเที่ยวบ้างเออไปหาเพื่อนไปหาคนที่คุณรู้สึกสบายใจเออไว้ใจนะครับหรือไปไปทั้งทานเครื่องดื่มทานกาแฟไปกินข้าวหาอะไรทำในช่วงนี้อย่าอยู่กับบ้านแบบตลอดเวลาเออต้องหาเรื่องไปทำอย่างอื่นบ้างเพื่อที่จะผ่อนคลายจิตใจตัวเองนะครับสองไพ่คือในเรื่องของความเคารพการเคารพหัวใจตัวเองเออการเคารพความเป็นตัวคุณรักตัวเองให้เยอะๆนะครับและเมื่อคุณรักตัวเองเป็นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนที่รักคุณเข้ามาหาคุณได้ด้วยนะครับรวมไปถึงคุณรักตัวเองแล้วคุณก็จะมีใจหรือพื้นที่ทางใจเนี่ยไปรักคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างดีกว่านะคนโสดเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นปิดทองพระพุทธรูปนะครับช่วยหนุนนำเสริมสร้างความสง่าดึงดูดความรักเข้ามานะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องการทำบุญเกี่ยวกับคนพิการนะครับไปตามมูลนิธิต่างๆก็ได้นะหรือคุณช่วยเหลือนะคนพิการหรือว่าไป บริจาคนะเออเกี่ยวกับคนพิการเนี่ยจะหนุนนำให้เสริมสร้างพลังงานของความสำเร็จในเรื่องของความรักก็ดีในเรื่องของชีวิตก็ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะครับอืมมาดูซิว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับว่าจะมูอย่างไรท่านจะบอกว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเตะเซียวฮุกโจ้นะครับ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อืมนะหากคุณได้ไปไหว้ ไต่เซียวฮุกโจ้หรือเทพเจ้าเฮงเจียนะครับ ให้ท่านปกปักรักษาหนุนนำประทานพรความรักให้กับคุณ คุณสามารถจะไปไหว้ได้ที่ศาลเจ้าพ่อเฮงเจียสวนผักสิบเก้านะครับ ให้ท่าน หนุนนำช่วยเหลือความรักคุณให้ มาเร็ววันเร็วพันนะ อุปสรรคขวางกั้นขอให้หายไปผ่านพ้นไปได้ดี ต่อมานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระฤาษีนารอดนะครับ พระฤาษีนารอดหมายถึงพลังงานของครูบาอาจารย์ที่อยู่กับตัวคุณอยู่แล้วนะครับ แนะนำให้คุณตั้งจิตอธิษฐานถึงพ่อแก่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนนะครับ ทำที่บ้านก็ได้นะก่อนนอนก็ได้นะครับ ให้ท่านปกปักรักษากำจัดปัดเป่าเรื่องที่เป็นสิ่งร้ายๆสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เอ่อ อะไรก็ตามที่รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดี ให้ครูบาอาจารย์คอยหนุนนำช่วยเหลือให้คุณสมหวังสมปรารถนานั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของคำเตือนมาดีกว่านะ เออ ไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเทพเจ้าเฮงเจียว ไพ่ขึ้นซ้อนเลยนะเนี่ย ดูสิ นั้นในห้วงช่วงนี้ให้คุณไปไหว้หรือขอพรกับเทพเจ้าเฮงเจียนะ ให้พลังงานของความรักได้มีความสมหวังเร็ว มากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงไพ่ยังบ่งบอกเรื่องเตือนเรื่องของความใจร้อน ไม่ต้องใจร้อนเรื่องความรักจนเกินไป บางอย่างก็ต้องรอนะ บางอย่างก็ต้องให้กำลังใจใจตัวเองเยอะๆ เพื่อจะฟื้นคืนพลังใจให้ดีขึ้น และคุณก็จะได้รับรักดีๆ จากการที่คุณรู้จักตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ความรักจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่การสร้างพลังงานจิตใจที่ดีในปัจจุบัน ดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดี เป็นพลังใจให้นะครับ มาดูสำหรับในเรื่องของคนที่เลิกลากันไปแล้วดีกว่านะครับ เอ่อ สำหรับคนที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ย มันเป็นพลังงานของความ ปรับใจนะ การปรับใจ การสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจ เพราะในตำแหน่งของตัวตนเนี่ย ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบนะ คุณมีความแกร่ง หรือคุณต้องแกร่ง มันต้องมีสองอย่างนะ มันอาจจะแยกกันไม่ออก คือความแกร่งหรือต้องแกร่งให้มันผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ กับเรื่องต่างๆที่ผ่านพ้นมา ต้องคอยศึกษา ต้องคอยดูใจ ให้ผ่านพ้นในพลังงานลบๆความอึดอัดทางจิตใจ การถูกทรยศหักหลัง หรือใครถูกหักอกมา ใครถูก เอ่อ คล้ายๆกับว่าโดนมือที่สามแย่งไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากมีแล้วมันเป็นเหมือนพลังงานที่มันต้องใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เรามาดูพลังงาน ของรักเก่าดีกว่าว่าจะมีโอกาสกลับมาไหม ไพ่ขึ้นเป็น The Star ไพ่ขึ้นเป็นเพอเรอนะครับ The Star เนี่ยบ่งบอกอะไรนะ The Star บ่งบอกเรื่องของสิ่งที่มันเป็นความหวัง สิ่งที่มันเป็นความ คิด สิ่งที่มันเป็นความที่มันจับต้องไม่ได้นะ พลังงานของรักเก่าโอกาสกลับมาเนี่ยเป็นพลังงานของการที่มันเหมือนยัง คงต้อง ปรับใจยังคงต้องยอมรับความเป็นจริงมันเป็นสิ่งที่มันเหมือนเป็นอากาศไปแล้วมันเป็นเรื่องราวในอดีตไปแล้วดังนั้น ชาวราศีตุลนะครับเปอร์เซ็นต์โอกาส รักเก่ากลับมาอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะพลังงานไม่ได้เยอะนะครับพลังงานที่มันเป็นเหมือนให้คุณยอมรับมากกว่ากับความเป็นจริงนะครับมาดูในเรื่องของรักใหม่ดีกว่าโอกาสที่จะมีรักใหม่เข้ามานะครับจะเป็นอย่างไรจะมีมาเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นเป็น หกไม้ ไพ่ขึ้นเป็นเทวดานะครับในเรื่องของพลังงานของรักใหม่โอกาสมีไพ่ขึ้นเป็นเทวดานะโอกาสมีความสำเร็จและหกไม้ก็เป็นความสำเร็จนะเข้าเส้นชัยเลยอยู่ที่ว่าตัวคุณจะเปิดใจให้รักใหม่เข้ามากับชีวิตตัวคุณด้วยหรือเปล่าแล้วเนี่ยชาวราศีตุลนะครับเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์พบรักใหม่อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสรักใหม่มีเข้ามาแต่อยู่ที่ว่าคุณจะเอ่อปล่อยวางเรื่องรักเก่าเออสร้างพลังงานดีๆให้เกิดขึ้นอย่างไรมากกว่านะครับมาดูวิธีการนะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่าเออสำหรับคนที่เออฉันอยากจะลองเออลองเปิดโอกาสให้รักเก่านะจะต้องทำยังไง ให้ขึ้นเป็นนางนิรตินะครับนางนิรตินิรติเทเทวีนิรตินะบ่งบอกเรื่องของเอ่อการเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นมันต้องเหมือนเป็นการที่มันต้องเป็นพระโพธิสัตว์ที่หนึ่งที่จะต้องให้อภัยในทุกเรื่องนะเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นเอ่อภัยเป็นพยันตรายต่างๆหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องปล่อยวางให้ได้หรือบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลาที่จะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเพราะว่าไพ่ใบนี้บอกตรงๆเลยไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งความโชคร้ายไพ่แห่งภัยพิบัติไพ่แห่งความเสื่อมนะไพ่แห่งความวินาศนะเป็นพลังงานของความเสื่อมต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นไปแล้วถ้าหากคุณแล้วมันไปให้อภัยกันไปได้ในเรื่องของการสร้างเปอร์เซ็นต์ให้มันเพิ่มขึ้นมันก็สามารถเกิดขึ้นได้แต่มันก็ต้องมีความแบบเอ่อ ช้ำจิตช้ำใจอยู่ด้วยเหมือนกันต้องเกิดจากการรอคอยเกิดจากการที่เอ่อต้องให้เวลามันผ่านไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับมาดูเรื่องพลังงานของรักใหม่ดีกว่าเออจะทำยังไงให้เปอร์เซ็นต์พลังงานรักใหม่เพิ่มขึ้น ไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการพักผ่อนเมื่อจิตใจคุณพร้อมนะเออความรักโอกาสดีๆนะมันไม่ได้ยากเลยนะเรื่องรักใหม่เป็นพลังงานที่มันไม่ต้องฝืนนะไม่ต้องยื้อนะเป็นพลังงานความสบายใจด้วยซ้ำไปนะนะแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องทำอะไรเยอะมันเหมือนการที่คุณปล่อยวางเรื่องรักเก่าแล้วก็เพียงแค่เปิดใจนะกับพลังงานใหม่ๆและคุณก็จะสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปโดยปริยายเพียงแค่เปิดใจแล้วกันนะครับมาดูเรื่องของคำแนะนำเพิ่มเติมคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับให้ขึ้นเป็นปรงเออปรงซะเถอะนะเรื่องของความรักอะไรก็ตามที่หากยังรู้สึก ฝืนใจไม่สบายใจนะมันต้องยอมรับความเป็นจริงนะไพ่คือว่าต้องคอยหาทางออกอะไรคือสิ่งที่เป็นคุณค่าของความรักคุณค่าของชีวิตทุกอย่างมันขึ้นกับใจตัวคุณทั้งสิ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการศึกษานะการเรียนรู้กับสิ่งที่มันผ่านพ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในปัจจุบันอะไรก็ตามมันเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณต้องเรียนรู้และก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่เป็นและไปข้างหน้าให้ตัวคุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันดีกว่านะ ไพ่ขึ้นในเรื่องของการใส่บาตรกับพระบทใหม่นะไพ่เป็นพระได้นะใส่บาตรกับพระบทใหม่หรือการใส่บาตรหน้าบ้านของคุณก็ได้เพื่อเสริมพลังงานบุญของคุณให้พักมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรอุทิศบุญให้กับพลังงานแห่งรักที่ผ่านพ้นมาให้ความรักตัวคุณดีขึ้นให้คุณมีสติมากขึ้นและตัดสินใจได้ถูกต้องมากขึ้นกว่าเดิมรวมถึงการล้างห้องน้ำวัดเออช่วงนี้ก็ไปเข้าวัดเข้าวาไปทำบุญไปใส่บาตรไปล้างห้องน้ำวัดไปทำสาธารณประโยชน์ต่างๆปัดกวาดเช็ดถูต่างๆนะเพื่อทนุบำรุงศาสนาเพื่อจะหนุนนำให้พลังงานแห่งอุปสรรคพลังงานแห่งเจ้ากรรมนายเวรให้พลังงานเหล่านี้มีพลังงานที่ ให้คุณปราศจากทุกข์ให้คุณปราศจากอุปสรรคต่างๆนานาในเรื่องความรักออกไปจากชีวิตตัวคุณเสียทีและเจอความรักดีๆเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของครูบาอาจารย์นะครับ จะมูอย่างไรนะเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรจะไหว้อะไรดีในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นพระพิฆเนศในช่วงนี้ไหว้พระพิฆเนศเพื่อจะเสริมให้ความรักของคุณเนี่ยสมหวังดังใจนะครับแนะนำไปไหว้ที่ห้วยขวางเนอนะพลังงานของพระพิฆเนศจะหนุนนำไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณ ปรารถนาเอออะไรก็ตามที่คุณ อยากจะพบอยากจะเจออยากจะสำเร็จนะให้ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะครับ ต่อมา ไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะนะครับอืมนะไหว้พระศิวะปราศจากทุกข์ปราศจากอุปสรรคทั้งปวงนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้พระศิวะเพื่อจะหนุนนำนะครับสร้างพลังงานให้เกิดความสำเร็จมากขึ้นแนะนำให้คุณไปไหว้ที่บิ๊กซีราชดำเนินนะครับให้ท่านปกปักรักษาปัดเป่านะทุกโศกโรคภัยต่างๆให้คุณพบจะเจอแต่ความสำเร็จความ สมหวังในเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนนะดูซิสำหรับคนที่เลิกลาไปแล้วไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นพระอัฏฐรีศวรไพ่ขึ้นเป็นพระศิวะด้วยแล้วก็ขึ้นเป็นพระแม่ด้วย อืมแนะนำก่อนเลยนะแนะนำก่อนเลยนะในเดือนนี้นะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยให้คุณไปไหว้ทั้งพระศิวะพระแม่นะครับแล้วก็พระพิฆเนศพระขันธกุมารไหว้ครบเลยจะเป็นเรื่องความที่เหมือนไหว้ทั้งครอบครัวอืมไหว้ทั้งพระแม่พระศิวะพระแม่อุมานะเออพระแม่พระศิวะ พระพิฆเนศแล้วก็พระขันธกุมารเสริมความอุดมสมบูรณ์ให้คุณมีความรักที่มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หรือเราสามารถจะไปไหว้ที่วัดแขกสีลมก็ได้นะครับหรือเอ่อจะเป็นการไปไหว้ที่วัดเทพมนเทียนก็ได้ด้วยเช่นกันนะเราไหว้ให้ครบเพื่อจะหนุนนำให้ความรักสดใสให้ความรักสมหวังได้ด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงไพ่ยังเตือนเนี่ยบอกในเรื่องของการปรับสมดุลชีวิตปรับสมดุลของใจปรับสมดุลในเรื่องของการกระทำต่างๆคุณเรียนรู้เรื่องรักแย่ๆมาแล้วคุณเรียนรู้ในสิ่งที่ผิดพลาดมาแล้วคุณสามารถทำให้ความรักดีขึ้นได้และเปอร์เซ็นต์ในเรื่องความรักก็จะบังเกิดขึ้นหากคุณยังจมกับอดีตจมกับความทุกข์อยู่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีทางขึ้นได้รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์ก็จะลดได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะสำหรับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของการใช้ความคิดอยากจะให้มันมีความมั่นคงมีความชัดเจนนะมันเหมือนทำทุกวิถีทางไพ่ขึ้นทำทุกวิถีทางแต่มันยังแบบมีความไม่ชัดเจนเข้ามาเยอะแล้วก็ยังมีความที่มันรู้สึกว่ามันเหมือนทำดีแล้วมันรู้สึกไม่ค่อยได้ดีขนาดนั้นน่ะอืมสำหรับคนที่คุณคุยด้วยไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบเขามีความทุกข์ใจนะเพราะตำแหน่งของปัตตานีเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบบ่งบอกเรื่องของความอึดอัดใจแล้วก็เป็นความกังวลใจมันเหมือนยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยเรื่องเรื่องของความรักนะครับแล้วมาดูซิว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็น ราชาถือดาบ ไพ่ขึ้นเป็นทางสามแพร่งนะครับไพ่ตัดสินใจนะเพราะว่าในตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบและตัวเขาเนี่ยเป็นขึ้นเป็นราชาถือดาบมันเป็นเรื่องของการตัดสินใจและก้าวข้ามปัญหาดังนั้นเขาไม่ไม่ได้รู้สึกแย่กับคุณเขารู้สึกกลัวมากกว่าว่าเขาจะทำความรักเนี้ยไม่ได้ดีหรือเปล่าเขาจะเอ่อเหมือนเขาคิดเยอะเกินไปอ่ะกับการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อดีไหมหรือจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์มันทำให้มันไม่กระเตื้องเนื่องจากมันไม่ได้คุยกันเยอะแยะมากมายพยายามจะเลี่ยงพยายามจะไม่เข้าหามันจึงต้องเป็นสิ่งที่เอ่อคุณทั้งคู่เนี่ยต้องค่อยๆกระชับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆจะดีกว่าแล้วเนี่ยชาวราศีตุลนะครับเปอร์เซ็นต์เกณฑ์รักพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ต้องใช้เวลากับความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้แย่มันยังสามารถจะพัฒนาไปต่อได้นะอยู่ที่ว่าตัวคุณนะครับจะต้องอดทนจะต้องเข้าหาจะต้องเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความรักอาจจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์อย่างไรนะดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นเทวีพหุชรานะครับความหลากหลายนะความทัดเทียมการเข้าหากันเข้าใจในความเป็นตัวและตนของกันและกันเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะเมื่อคุณเข้าใจแล้วเนี่ยมันเหมือนเห็นอกเห็นใจกันนะและคุณก็จะไม่ไปตัดสินและคุณก็จะไม่ แล้วแล้วเหลือเออคุณไม่ไปแบบ ไปกดดันความรักจนเกินไปนะครับมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมดีกว่านะไพ่ขึ้นเป็นทำความสะอาดนะในเรื่องของการปรับทำความสะอาดใจปรับทำความสะอาดความรักให้ ปราศจากความทุกข์ปราศจากความที่มันเป็นความกดดันอะไรกันและกันเนี่ยมันเป็นความที่ต้องเข้าใจในเรื่องอดีตต้องเข้าใจเรื่องของสิ่งที่มันผ่านพ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาความรักไปต่อนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของไดอารี่นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความรู้สึกดีๆความรู้สึกเก่าๆเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากอดีตทั้งคุณและเขามันเป็นการถ่ายทอดแล้วก็ปรับให้อารมณ์ความรู้สึกต่างๆมันดีขึ้นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของการสะสมแต้มบุญกันบ้างเอออย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นถวายดอกไม้นะครับถวายดอกไม้กับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะอย่างเช่นใส่บาตรก็มีดอกไม้หน่อยหรือเอ่อการถวายดอกไม้ในหิ้งพระที่บ้านก็ได้นะครับหรือคุณไปไหว้เทพเทวาก็มีพวงมาลัยมีดอกไม้ไปถวายเทพเทวาเพื่อจะส่งเสริมความสง่าราศีเสริมความรักให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญวัดที่ อยู่ติดริมน้ำวัดที่เกี่ยวกับน้ำนะครับเพื่อจะส่งเสริมให้ความเจริญงอกงามนะครับความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักแล้วก็ความโชคดีความสมหวังก็จะมาเกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องการมูบ้างดีกว่านะครับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะจะมูอย่างไรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะควรจะไปไหว้องค์ใดบ้างในช่วงนี้ ไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑนะครับคุณสามารถจะไปไหว้พญาครุฑที่ตรอกครุฑได้นะครับให้พญาครุฑปกปักรักษาหนุนนำให้คุณสมหวังดังใจในเรื่องของความรักให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของท้าวทศรถนะครับแนะนำให้คุณไป ไหว้ที่เกสรวิลเลจก็ได้นะที่เกสรวิลเลจก็จะมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับก็จะมีทั้งท้าวทศรถนะครับท้าววิรุฬหกท้าวเวสสุวรรณท้าววิรูปักษ์นะครับ จะเป็นพลังงานที่จะหนุนนำเกิดแต่ความสำเร็จเกิดแต่ความสมหวังเกิดแต่ความชัดเจนขอพรนะครับกับท้าวทศรถขอพรกับท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่เพื่อจะหนุนนำให้ความรักของคุณสมหวังดังใจนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนกันบ้างนะคำเตือนสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไพ่อยากจะเตือนก็อย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องอยุติธรรมนะอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยก็ปล่อยวางหรือว่าเอ่อการที่คุณต้องชั่งน้ำหนักให้ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะอะไรเป็นสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ของกันและกันก็จะไม่ทำให้มันเกิดความลำบากใจสร้างแต่ความสบายใจให้ซึ่งกันและกันเพื่อส่งเสริมให้ความรักของคุณทั้งคู่ดีขึ้นและเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มขึ้นชัดเจนมากขึ้น กระชับความสัมพันธ์ให้มันมีความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาไปต่อได้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะครับ อ่า คนมีคู่พลังงานของเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือดาบบ่งบอกเรื่องของความแบบ เป๊ะอะ อืม มันมีความแบบวางแผนต้องการแบบนั้นต้องการแบบนี้ ถ้าไม่ได้แบบนั้นมันเหมือนมีความแบบ ใจร้อนอะ มันมีความแบบเฮ้ยทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้ มันมีการแบบโอ้อยากให้ความรักมันเป็นได้แบบอย่างที่คุณต้องการ พยายามจะเอ๊ะทำไมเขาไม่เป็นอย่างใจเราเลย เออ พยายามจะเข้าหา ส่วนคู่คุณเขามีความอึดอัดเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นสามดาบไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบ แล้วก็ต้องมีการเข้าใจกันเยอะๆในเรื่องของความต้องการให้มากๆ เดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นการที่มันไม่เข้าใจกัน จริงๆเจตนารมณ์ของคุณน่ะดีในเรื่องของความรักคุณก็อยากพัฒนาความรักให้มันมีความอุดมสมบูรณ์ไพ่ขึ้นเป็นสิบถ้วยเนี่ยคุณก็อยากให้เป็นความรักที่มันหวานชื่นมีความสุข แต่คู่ของคุณบางทีเขาไม่ได้เข้าใจเขามองผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดอ่ะเขามองแต่สิ่งที่คุณตักคุณเตือนมองในสิ่งที่คุณใช้อารมณ์กับเขาเขามองแต่เรื่องของสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เขาถูกกระทำมากกว่า ดังนั้นมันต้องเกิดจากการสื่อสารให้มันเกิดความชัดเจนจะดีกว่า ดังนั้นชาวราศีตุลเปอร์เซ็นต์มีเกณฑ์ความรักหวานชื่นอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในช่วงนี้เป็นช่วงอึดอัดใจ เป็นช่วงของการสร้างพลังงานความรักให้มันดีขึ้นจะดีกว่านะครับ เรามาดูเรื่องของการ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีกว่า เออ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ความรักของคนมีคู่นะครับ จะทำอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์เนี่ยสมชื่อนะต้องสร้างความสุขให้กันและกันนะครับ แล้วก็สร้างกำลังใจ เออ การอยู่ด้วยกันนะครับ การสร้างความ เอ่อ ความหวังความสุข หรือว่ามองเห็นถึง ความต้องการของซึ่งกันและกันเพื่อจะเสริมสร้างให้พลังงานความรักดีขึ้นนะครับ มาดูคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับไพ่ขึ้นเป็นวัด อืม ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการให้ที่พึ่งทางใจซึ่งกันและกันนะ ในเรื่องของความพูดคุยการเข้าหาเป็นคำปรึกษาหรือการเปิดใจคุยกันถึงความรู้สึกหรือความต้องการที่มันมีร่วมกันทั้งคู่จะได้พัฒนาไปต่อได้ด้วยเช่นกันนะครับ สองไปคือในเรื่องของการสอดส่องนะเหมือนเป็นการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจมากกว่าแนวความรักมันไม่จำเป็นต้อง เช็คกันตลอดเวลาหรือว่าจะต้องมากำหนดกฎเกณฑ์กันตลอดเวลาแต่เป็นเรื่องของความไว้ใจเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนต้องให้พื้นที่กันบ้างนะเพื่อจะสร้างความไว้ใจเพื่อจะสร้างความสุขเพื่อจะสร้างความไม่อึดอัดใจมันเกิดขึ้นนะสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่หนุนนำให้เปอร์เซ็นต์ความรักคนเป็นคู่เนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของ การสะสมแต้มบุญกันบ้างเอ่อการสะสมแต้มบุญนะครับ ทำอย่างไร ไพ่ขึ้นทำบุญเกี่ยวกับแม่ชีหรือเทพเทวาที่เป็นผู้หญิงนะครับรวมไปถึงการเอ่อการสร้างพลังงานใจนะเกิดจากการภาวนาเกิดจากการทำสมาธิเพื่อจะหนุนนำให้พลังงานใจทุกคนดีขึ้นและสมหวังในรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สองไพ่ขึ้นในเรื่องการทำบุญผ้าไตรจีวรนะครับในช่วงนี้ก็ให้คุณเข้าวัดด้วยกันทั้งคู่ก็ได้นะไปทำบุญสักสามวัดเจ็ดวัดเก้าวัดก็ได้นะครับก็หนึ่งในวัดนั้นก็เราไปทำบุญเกี่ยวกับผู้หญิงนะเกี่ยวกับแม่ชีอย่างเช่นแม่ชีบุญเรืองก็ได้นะครับหรือการไปถวายพระไตรจีวรกับพระภิกษุสงฆ์ก็ได้นะครับเพื่อจะหนุนนำให้พลังงานความรักของคู่ของคุณเนี่ยมีแต่ความสมหวังมีแต่ความสำเร็จมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของการมูกันบ้างดีกว่านะครับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะครับว่าจะมูอย่างไรนะคนไปไหว้เทพองค์ใด ไพ่ขึ้นเป็นพระไพศพหรือท้าวเวสสุวรรณนาเทพนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้ที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเพื่อเสริมพลังงานความรักให้มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นกระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะครับสองไพ่ขึ้นในเรื่องของพระพิราบนะครับแนะนำให้คุณไปไหว้ที่วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีหนุนนำขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหานะในช่วงนี้ก็ เป็นการแนะนำวัดแล้วกันนะเออไปเข้าวัดเข้าวาถึงแม้ว่าวัดจะอยู่ไกลกันสักหนึ่งแต่ก็ลองไปหาเวลาไปนะไปทั้งวัดจุฬามณีแล้วก็วัดแขกนะแล้วก็ไปถวายพระไตรจีวรซะหน่อยนะเพื่อจะหนุนนำนะครับให้พลังงานของความรักของตัวคุณเนี่ย ดีขึ้นหรือว่าเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นอะไรก็ตามที่มันผ่านพ้นกันมาหรือร่วมกรรมกันมาหรือกระทำต่อกันมาให้อโหสิกรรมในวัดใดวัดหนึ่งที่คุณไปและจะหนุนนำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของคำเตือนนะครับคำเตือนของคนมีคู่นะไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็นโหยหานะครับเป็นพลังงานของการที่มันต้องดูความต้องการซึ่งกันและกันอะไรที่เป็นสิ่งที่โหยหาดึงดูดเข้าหากันเป็นความต้องการของคุณเป็นความต้องการของคู่ของคุณนะเขาต้องการอะไรคุณต้องการอะไรเพื่อจะเสริมพลังงานของความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยมันโหยหาซึ่งกันและกันมันเข้าหาซึ่งกันและกันและพูดคุยสร้างพลังงานความรักเปอร์เซ็นต์ความรักให้มีความหวานชื่นเพิ่มขึ้นก็อยู่ที่ว่าตัวคุณจะสานต่อจะทำต่ออย่างไรมากกว่าด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ